สวัสดีค่ะ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง มาหยังคะสิมารีวิวสวนผักจอยให้เบิ่งจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ยผักกาดจอยเห็นบ่พุ่นน่ะ กอบักใหญ่บักเตจ้า วันนี้มีเวลากินแล้วอยู่ <laughs> เว้าคืนเนาะ ว่าได้เก็บไปกินอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้อง พุ่น หลายกออยู่เด้อพุ่นน่ะใหญ่หมดแล้ว อัน นี้อันนี้อันนี้ลมตายอันหิมะตกทั้งลูกเห็บตกใส่พ่อแม่พี่น้องจ้าแต่ปานนั้นก็ยังงามให้จอยอยู่เบิ่งเนี่ย กอบักใหญ่บักเตอีพ่อข่อยอีแม่ข่อย อันนี้สองกอที่นี่จ้ะ จะย่านมันตายจ้ะก็เลยเอาถิ่มใส่ น้ำกันไปทั้งสองกอ พุ่นน่ะ แต่ละกอนี่กอนี่บ่ค่อยใหญ่ปานใด แต่ว่ากอนี่ใหญ่คักจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เอ้ย ปลูกไว้แล้วก็งามงามแล้วก็บ่กล้าเก็บกินปานบ่เคยปลูกเด้เดี๋ยวนี้ สมัยก่อนอยู่บ้านหลังเก่าปลูกว่าซั่นโอ้ยสลัดบ่จักอึดจักอยากห่อไปที่โรงงานมื้อละสามถุงสี่ถุงปานบ้าห่อฟางจ้ะ ห่อไปแจกหมู่ที่ทำงาน หมู่ก็กินเอาตายว่า พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ กอบักใหญ่เด้พุ่น อันนี้กอเดียวจ้ะ จังได๋ก็สิตัดไปเฮ็ดสลัดให้ไอ้ทิศแล้ว พุ่น อันนี้ผักกูดเด้อนี่จ้าเด้อนี่ต้นผักกูดเด้อนี่เด้อ อันทางนี้เพิ่นงามอยู่ทางพุ่นนั่นทางพุ่นบ่ค่อยได้น้ำเหี่ยวตายแล้ว เหี่ยวแล้ว พุ่นน่ะจ้ะ กอบักใหญ่บักเต หืมตั้งโดดเดี่ยวอยู่เพิ่น พุ่นน่ะอื้องามขนาดเด้อ แม่นของข่อยเด้ เห็นหน้าตาผู้หายสิปลูกผักงามเด้อสิบอกให้เด้อ น่ะจ้ะต้นผักกูดจ้อย พุ่นเลี้ยงกันสับลาบอยู่พุ่น แล้ว สวนตะกอผักนี่ละ แห่งแต่ย่านต้านตัวทากขึ้นมากินอยู่จากพ่อแม่พี่น้องทากเพิ่นกินเด้อ นี่สองกอปลูกใส่กันติดกันไว้ พี่ มาเบิ่งสลัดกอพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกออัน อันนี้สลัด อันนี้สลัดกอเดียวจ้ะ กอบอกไงบักเต นี่นี่ สอนบ่พวกเจ้าว่า พุ่นน่ะผักจอยน่ะ เสียดายบ่บ่ได้ถ่ายคลิปสมัยแต่ก่อนบ่ได้ถ่ายคลิปบ้านหลังเก่าพวกจอยเบิ่งเอ้ยพวกเจ้าเบิ่งบ่ได้เฮ็ดคลิปสมัยก่อนค้านเฮ็ดบ่แม่นหยังดอก <laughs> บอกก็ว่าตรงๆแปลงสี่เหลี่ยมจอยจากนี้ยาวไปฮอดพุ่น ทางต้นสะระแหน่พุ่นมีแต่ผักสลัดพ่อแม่พี่น้อง บ่จักอึดจักอยากอีหลีสมัยแต่ก่อน อันบ้านกระจกก็ปลูกบักเขือเทศใส่ ปลูกบักพริกใส่ ปลูกเยาะต้นตำลึงใส่ผักใส่ อันยอดใบมะระขี้นกกันพันอัน อันน้อยก็ใส่ สะระแหน่โหระพาคะน้าใส่หมดสมัยแต่ก่อน บ้านกระจกบ้านหลังเดียวนั่น บ่มีแต่บ่มีตั้งบ่มีฮอดหม้องสิย่าง พู้น อันนี้ขนาดขนาดขนาดจอยกลายพันธุ์ดอกกวางตุ้งได้อนี่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเลยเขียวอึมลืมอยู่เพิ่นเลยน้ำซุมื้อเพิ่นเลยเขียวงามกว่าหมู่ พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่น อันนี้เพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือจั่งบ่อนบ่กูดคือพันธุ์นี้ก็บ่จัก ซื้ออันอันซื้อมาอันเดียวกันเด้นี่พ่อแม่พี่น้อง พันธุ์เดียวกันเด้นี่ คนละพันธุ์ดอกบ่ไปหลายจอย คนละพันธุ์ซื้อมาจากร้านเดียวกันเรื่องของเรื่อง คนละพันธุ์เนาะจ้ะเนาะเบิ่งนั่น กบใหญ่กว่าฝ่ามือจอยอีกแล้วนี่ เขียว อีผักเขานั่นน่ะพุ่นน่ะ เห็นแล่นลบไปเฮ็ดงานลบปืนลบไป เข้าตะปาลงตะทะเลน่ะ ผักจอยก็งามอยู่เด้พุ่นน่ะ บ่อึดแต่แนวสิกินดอกพ่อแม่พี่น้องจ้า แปลงผักส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ค่อยมีหญ้าดอกพ่อแม่พี่น้อง ขนาดยุงเนี่ยหญ้าก็ขึ้นน้อยๆเนาะพี่ อันนี้เป็นต้นแบบสีม่วงเด้อจ้าเด้อกำลังใหญ่ขึ้นมาพุ่น ปลูกสลับซับใส่กันไว้พ่อแม่พี่น้องกำลังใหญ่ กำลังใหญ่ส่ำฝ่ามือ ใหญ่ กำลังแตก กิ่งก้านสาขาเพิ่น น่ะ เบิ่งในกล้องบ่ค่อยใหญ่ดอกพ่อแม่พี่น้องเบิ่งตัวจริงแล้วใหญ่อยู่จ้ะงามอยู่เขียวอยู่ ให้เบิ่งอันนั้นอันนี้แน่เนาะ ก็สิเบิ่งแต่เห็ดหลายก็สิเบิ่งแต่ หญ้าตั๊กแตนหลายก็สิเบิ่งแต่อันนั้นอิหยังก็แล้ว ผักขมหลายอย่างอื่นก็สิบ่ให้เบิ่งแหน่ซั้นบ่ว่าติ พู้นน่ะโอ้ยเลอพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเพิ่งอิ่ม อืมงามขนาดผักจอยมื้อนี้ เขียวขนาดนัก ก่อเป็นก่ออยู่พุ่นน่ะ อืม สามก่อนี่ พุ่น ทางพุ่นก็งามคือกันเสียย่อยคือกัน พุ่นอยู่ทางนั้น ต้นกำลังผักกูดพุ่นพ่อแม่พี่น้องพุ่นเขียวเหยาๆอยู่พุ่น เพิ่นไปลักเขียวอยู่พุ่น กวางตุ้งเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นคะน้าเด้อจ้าเด้อกวางตุ้งจ้ะ ก็สิว่ากวางตุ้งเห็นบ่นี่ดอกเพิ่นนี่ ดอกกวางตุ้งเด้อจ้าเด้อไม่ใช่คะน้านะ อันนี้ผักชีไร่เอาไว้จะใส่กับอัน แกงหน่อไม้หอมห่วยๆพุ่นล่ะพ่อแม่พี่น้องจะมักมัก พุ่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกกอพ่อแม่พี่น้อง อันเวลาอันหน้าหิมงหิมะใหม่อั่นปีหน้าฟ้าใหม่มาเพิ่นก็เกิดขึ้นมาอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้เพิ่นสามารถเกิดอยู่ข้างนอกได้เพราะว่าจอยเคยปลูกมาหลายปีแล้วจ้ะ เวลาหน้าร้อนเดือนหน้าเดือนเมษามาเพิ่นก็ เพิ่นก็เกิดมาคือเก่า รากเน่าก่อนเก่าเพิ่นนั่นล่ะ เห็นบ่พี่ อันนี้ก็คืออันสะระแหน่เขากำเด้อจ้าเด้อ พุ่นเห็นบ่พุ่น สีม่วง สะระแหน่เขากำ กอบักใหญ่บักเต กับผักชีฝรั่ง มีแต่ไอ้ทิศละกิน อันพี่น่ะจังจอยจังกิน <laughs> พุ่นสี่กอพุ่นเด้อ พุ่นน่ะ มีส่ำใดส่ำหนึ่งละหนึ่งสองสามสี่กอพุ่นเด้อ ปลูกแจมกันไว้นี่ล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวนน้อยๆก็บ่ได้กินหลายอย่างอยู่เด้พื้นที่แค่ส่ำนี่ โอ้ข้างบ้านปิ้งหยังน้อ <laughs> ข้างบ้านปิ้งไส้กรอกบักควนหุ่มๆอยู่พุ่น พุ่นน่ะจ้าเห็นบ่ พุ่น เทิงๆพู้น พุ่นนี่ล่ะจ้าแปลงผักน้อยๆของจอย นี่ก็ต้นหอมสองก้อนต้นหอมบ่ได้แยกเพิ่นดอก ซื้อมาเป็นกระถางก็สุใส่เป็นกระถางโลด พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ มาทางพี่จอยสิพาไปเบิ่งอันอันนี้อันนี้จอย ใบโหระพาจ้ะ ใบโหระพากับอันกะเพราอันสลัดอันกะเพราข้าวก่ำ จะมาอัน ปลูกใส่อันถิ่มไว้กับอัน กับดอกไม้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้โหระพาจอยเด้อนี่เด้อ โหระพาจ้าพุ่นเห็นบ่พุ่นงามขนาดเด้นี่ คันปลูกคันปลูกแต่เพิ่นนี่เพิ่นสิเหี่ยวแต่ซอแต่แซะโลด คันเพิ่นมาปลูกแจมกับดอกไม้เพิ่นละเพิ่นย้านเขาได้ลื่นเสร็จแล้วเพิ่นก็งามแข่งกับเขาแล้ว อันนี้โหระพาเด้อนี่จ้ะพุ่น กอบักใหญ่บักเตหนึ่ง พุ่นน่ะ หอมขนาด ของเขาเจ้าหอมดีดี <laughs> พุ่นน่ะ กอบักใหญ่หนึ่ง อันนี้โหระพาจ้า อันสีม่วงๆนี่ดอกไม้เด้อบ่แม่นโหระพาเด้อนี่อันนี้ดอกไม้จ้ะเนี่ยดอกไม้ อันนี้ถึงโหระพาจ้ะต้นโหระพาจอย ต้นบักใหญ่บักตีจอยมาเสียบใส่กับต้นไม้ล่ะ เวลานั้นได้รดน้ำมันยังได้น้ำดู พี่มาเบิ่งกะเพราจอย โอ้ดอกออกแล้วเธอ ทำไมเธอเป็นจั่งซี้ ดอกเธอออกแล้ว รดน้ำดูหลายดอกออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้กะเพราเด้อจ้าเด้อ กะเพรานี่เป็นเฮ็ดหยังรู้บ่ ผัดเผ็ดปลาไหล <laughs> กอใหญ่อยู่เด้ เพิ่นเอาดินมาใส่หมดดอกพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ไปซื้อดินมาเพิ่มอยู่จ้ะ เห็นบ่พุ่นน่ะกอบักใหญ่บักเตเบิ่งสีดอกเพิ่น อันนี้กะเพราข้าวก่ำ <laughs> พู้นน่ะ อื้อหือหอม พู้นน่ะกอบักใหญ่บักเตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าจอยบ่มีหยังนะ เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าของดีต้องอวดทีหลังพู้นน่ะ กอกะเพราเขาน่ะ สวยเลิศงามขนาดใด ปลูกใส่กับอั่นกระถางดอกไม้ หือ โหระพาก็งามขนาด นี่ เลิศซะแม่นแตนบ่ของจอยพู้นน่ะ ใส่กระถางยัดใส่นำกันนี่แหละ พู้นเห็นบ่นี่ ผักกาดป่านี่ เหลืองเต็มซาบลาบเป็นจอยถอนจินถอนถิ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ บานเต็มไปหมดอยู่พู้น เหลืองเต็มมัน เฮกอยู่ตามอั่นเต็มรั้วจอยอยู่พู้น มันแต่ยอดอวบๆงามๆ มาเก็บเอาเด้อผู้ใดอยากได้น่ะ อืม หอมกะเพราไปตองเพิ่นบางหนึ่งหอมๆ ดอกไม้ทางนี้กัน เหี่ยวแห้งใกล้สิสิ้นพระชนม์แล้ว ทางนี้งามอยู่ทางทางซ้ายมือนี่เหี่ยวตะเซาะแตะแซะอยู่ พู้นอันพู้นน่ะสิตายแล้วตรงต้นตรงกลางน่ะ กับต้นแรก อันนี้สิไปหาอั่นหมากผลไม้มาลงอยู่จ้ะ หาหาหมากตะขบกับหมากทองแลงมาลง ตะขบกับหมากทองแลงฝรั่งเนาะ นี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่แหละที่อยากให้เบิ่ง เดี๋ยวสิหาว่าจอยบ่ปลูกผักปลูกหญ้ากินบ่แม่นหยังดอก ป่าก็เข้าผักก็ปลูกแล้วจะเอาอะไรขนาดนี้พู้นแหล้ว บ่แม่นสวยธรรมดาเด้อนั่นสวยขาพันกันอยู่เด้อพู้นน่ะ มีซุสิ่งทุกอย่างอะโลด ใกล้สิได้เลิกถอนหญ้าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รกอีกแล้ว มื้อใดออกจากป่าเร็วๆจั่งสิมานั่งถอนหญ้าให้เพิ่น พู้นน่ะ เขียวว่าซั้น เขียวงามกะด้อกะเดี้ย บ่แม่นเขียวธรรมดาเดะพู้น สุดยอดอีหลีบ่พู้น เป็นกอเป็นกออยู่ งามคักหลาย หือ เลิศอิหยังเลิศซะแม่นแตนขนาดนี้ เอาล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องคลิปอันอวดผักจอยก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อกราบขอบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้าเด้อทุกกำลังใจที่มีให้จอยซื้อเอ่อที่ดีตลอดมาเด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปคลิปอันอันนั้นแน่อันนี้แน่อวดอันนั้นแน่อวดอันนี้แน่เนาะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า พู้น นี่ละจ้ะ กสิลาไปด้วยภาพงามๆของอันผักกาดในสวนน้อยๆของจอยเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปแล้วค่ะ เอ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อจ้าเด้ออย่าเจ็บอย่าจน เราจะสู้จะผ่านพ้นโควิดไปด้วยกันจ้าพ่อแม่พี่น้อง ขอให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ